ตำนานสุสานมูลนิธิปทุมรังษี สุสานนี้เป็นสุสานที่คนจีนส่วนใหญ่ จะเอาศพญาติๆมาฝังไว้ที่นี่ และในทุกๆปี จะมีคนจีนจำนวนมากมากราบไหว้บรรพบุรุษ ซึ่งคนจีนถือเป็นประเพณีที่สำคัญมาก แต่ใครจะเชื่อ เมื่อมีพนักงานในสุสานได้เจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน มีเรื่องเล่าว่าช่วงเวลาประมาณ6 โมงเย็น พนักงานในนั้นต้องขับรถไปตรวจสอบพื้นที่ ว่ามีใครหลงเหลืออยู่หรือไม่ แล้วทำการปิดสุสาน วันหนึ่งในขณะที่พนักงานกำลังขับรถ เขากลับได้ยินเสียงคนพูดคุยกัน ทั้งๆที่ในรถไม่มีใคร จึงมองไปที่กระจก แต่ก็ไม่พบเห็นใครอยู่บริเวณนั้นเลยสักคนเดียว นอกจากนี้ ยังมีพนักงานเห็นคนใส่ชุดจีนยืนจับกลุ่มคุยกัน จึงเปิดกระจกแล้วทักว่า สุสานจะปิดทำการแล้วครับ ทันใดนั้น กลุ่มคนที่ใส่ชุดจีนก็หายไปต่อหน้าต่อตาเลยทีเดียว